เขาจะเริ่มหาทางพาคุณไปเที่ยวสองต่อสองแล้วนะคะว้าย <laughs> Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาความรักดวงชะตาความสัมพันธ์และดวงชะตาเสน่ห์ของคุณนั้นสัมพันธ์กับดาวจันทร์ที่จะย้ายราศีวันที่สิบตุลาเวลาดี ห้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภกินระยะเวลาไปจนถึงสิบสองตุลาต้องบอกเลยเป็นจุดเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่ต้องบอกเลยว่ามีความเร้าร้อนนะเร้ารมหัวใจเหลือเกินนะทำให้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณในช่วงเวลานี้เขาจะเริ่มคิดหาหนทางหาวิธีหาเวลาที่จะพาคุณไปเที่ยวกันแบบ สนิทสนมสนิทสนมนะชิดใกล้แบบเต็มที่นะคะ มีโอกาสว่าเขาจะพาคุณไปเที่ยวแล้วในช่วงเวลานี้แบบสองต่อสอง นะก็คือจะหาโอกาสหาเวลาพาคุณไปเที่ยวนั่นแหละแล้วก็ไปเที่ยวกันแบบว่าสองต่อสองไปเดทนะ ไปสร้างโมเมนต์ดีๆไปสร้างความประทับใจกันไปสร้างความใกล้ชิดสนิทสนมกันในช่วงเวลานี้นั่นเอง นะ โดยเฉพาะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แล้วเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดดังต่อไปนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าอานุภาพนะคะเสน่ห์ของคุณจะเร่งปฏิกิริยาเขาได้อย่างดีทวีคูณนะทำให้เขารู้สึกหาหนทางหาวิธีหาวันหาเวลาที่ว่างนะคะแบบด่วนจีนะเพื่อที่จะได้มีเวลาอยู่กับคุณแบบสองต่อสองนะคะได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภ มังกรพิจิก แล้วก็กรกฎค่ะและคนที่เกิดในวันจันทร์พุธพฤหัสบดีแล้วก็ศุกร์นั่นเองอ่าหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แล้วเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นด้วยต้องบอกเลยช่วงนี้เสน่ห์ดีนะเป็นจุดเปลี่ยนของดวงชะตาความรักความสัมพันธ์เลยมันเหมือนกับว่าเป็นจุดเปลี่ยนถ้าโสดๆแบบคุยๆกันอยู่ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นี่แหละเขาอาจจะเผด็จศึกคุณแล้วก็เป็นไปได้นะพาไปเที่ยวแล้ว พาไปสองต่อสองแล้วอะไรอย่างงี้นะหรือถ้าเกิดว่าสถานะ ความสัมพันธ์เนาะมันยังคลุมเครือไม่ชัดเจนหรือมีแฟนอยู่แล้วแต่ว่าห่างเหินห่างไกลกันก็นี่แหละความคิดถึงมันโหยหานะมันทำให้เขารู้สึกอยากจะใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณมากขึ้นนะก็เลยหาทางไปเที่ยวหาทาง พาคุณไปแบบเอ่อเจอสถานการณ์หรือบรรยากาศที่มันโรแมนติกนะคะเพื่อที่จะได้สานสัมพันธ์กันให้มันหวานชื่นให้มันหวานหอมให้มันอร่อยเหาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ